โชคชะตาตามปีเกิด ตำราพรหมชาติ ปีชวด ธาตุน้ำ ท่านผู้ที่เกิดปีชวด มักเป็นคนพูดจาเด็ดขาด ไม่ค่อยยิ้มแย้ม ฟังเหตุผลคนอื่นเป็นครั้งคราว มีข้อเสียอยู่มากเพราะการที่ทำแต่ใจตัวเอง มีอายุมากขึ้นจะนิสัยนี้จะค่อยๆลดลงไป เป็นนักเปลี่ยนแปลง หากคบคนชั่วก็จะผ่านตามคนชั่วไปด้วย ถ้าคบนักปราชญ์หรือราชบัณฑิตก็จะเป็นนักปราชญ์หรือราชบัณฑิตไปด้วย คนเกิดปีนี้หากได้รับการศึกษาดี จะไม่ค่อยตกต่ำ เพราะเป็นคนดีมีฝีมือในการทำงานคนหนึ่ง และมีทางก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งกว่าใครๆ ปีชวดธาตุน้ำลักษณะทางสังคม ท่านว่าสามารถปรับปรุงตัวเข้ากับคนได้ทุกชนชั้น ไม่ค่อยรู้สึกในทางที่มีปมด้อย ทำงานว่องไว เอาใจผู้บังคับบัญชาเป็นเยี่ยม และมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม